ตำนานญี่ปุ่น เงาบนพื้นห้องที่ขยับตอนเราหยุดนิ่ง โนมานิอุโกคุคาเงะช่องว่างที่เงาจะเคลื่อนไหวเมื่อเราไม่ขยับในหมู่บ้านเก่าที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ของจังหวัดอาโอโมริมีบ้านร้างหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมป่าทึบบ้านหลังนี้เคยเป็นของตระกูลอิวาโอกะซึ่งขึ้นชื่อในยุคเอโดะว่าเกี่ยวข้องกับวิชาออนมิวโดดและการบูชาวิญญาณเงาคาเงเรภายในบ้านมีห้องหนึ่งที่พื้นไม้ยังสะอาดและสะท้อนแสงแม้เวลาจะผ่านมานับศตวรรษไม่มีฝุ่นไม่มีคราบไม่เหมือนห้องอื่นเลยสักนิดคนที่กล้าเดินเข้าไปเล่าว่า ตอนแรกก็ไม่มีอะไรแต่พอฉันยืนนิ่งเงาของฉันที่สะท้อนบนพื้นไม้นั้นกลับขยับก่อนตัวฉันจะขยับมันหันหน้ากลับมามองฉันแล้ว ค่อยๆกางแขนออกช้าๆเหมือนจะโอบกอดมีตำนานท้องถิ่นเล่าว่าบรรพบุรุษของตระกูลอิวาโอกะเคยทำพิธีผูกเงาของตนกับวิญญาณเพื่อหนีความตาย แต่ผลกลับทำให้เงานั้นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอีกตนหนึ่ง ที่ถูกจองจำไว้ในเงาของทุกคนที่ยืนนิ่งในห้องนั้นเมื่อใครหยุดนิ่งเกินเวลาเจ็ดวินาทีเงาของพวกเขาจะไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไปเคยมีนักถ่ายภาพเมืองร้างเข้าไปสำรวจเขาถ่ายรูปห้องนี้ไว้หลายภาพแต่ในรูปสุดท้ายปรากฏร่างของเขายืนอยู่มีเงาอยู่ข้างหลังอีกเงาหนึ่งที่ยื่นมือออกมาแตะไหล่เขาทั้งที่เขาบอกว่าไปคนเดียวไม่นานหลังจากนั้นเขาหายตัวไปเหลือเพียงกล้องที่วางไว้ตรงกลางห้องและบนพื้นมีเงาคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่กลางห้องแต่ไม่พบร่างใดในกล้องหรือความทรงจำของใครคำเตือนจากคนท้องถิ่นอย่าหยุดนิ่งในห้องนั้นเด็ดขาดเพราะทันทีที่เงาของคุณเริ่มเคลื่อนไหวก่อนตัวคุณแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วแค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น